สำหรับใครที่เป็นสายเส้นแล้วเห็นคลิปนี้ นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำให้ทำกันค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกมาผัดเส้นใหญ่กับไข่ก่อน น้ำมันร้อนไฟต้องอ่อนใครที่ใช้กระทะจากครัวหลงน่านอย่าเพิ่งไปใช้ไฟแรงล้ำไปเดี๋ยวเส้นไหม้เพราะกระทะกระจายความร้อนได้ดี
เพราะ
ผัดเส้นใหญ่แบบนี้แป๊บเดียวก็หอมแห้มแล้วค่ะทุกคนปิ้นจะลิ้นซะหน่อยกระจายความแห้มอีกเรียบร้อยเกยใส่จานพักไว้เตรียมรอไว้ได้เลยสำหรับซอสดำหวานที่ผสมในเส้นใหญ่อยากจะได้ความเข้มแค่ไหนจัดกันได้ตามใจชอบกระทะยังดูดีใช้ได้มาผัดต่อกันอีกรอบแต่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนิดหน่อยแล้วก็เวิร์นสักนิดหอมเตรียมไทยโขลกพอแล้วไม่ต้องเลียกหมูลงไปผัดด้วยไฟอ่อนหอมหัวใหญ่อย่าลืมหั่นเตรียมไว้ก่อนหั่นเป็นรูปเต๋าจ้นลงไปแล้วก็ผัดสูนรวมกันน้ำมันไม่เหลือขนาดนี้เหมือนคั่วไหมคะทุกคนเมนด้านบนกดสั่งกระทะจากครัวหลงน่านไปใช้ส่งไวส่งเร็วกระทะถูกใจมากครับสั่งครั้งที่2ตัวกระทะร้อนไวกระจายความร้อนได้ดีมากวิธีการใช้ก็ไม่ยุ่งยากแนบไปให้ที่หน้ากระทะทุกใบนะคะทุกแล้วสีแดงที่ผัดสูนอยู่นี้คือมะเขือส้มโมอกไก่สับลงไปแล้วก็ผัดกวนสูนรวมกันเนี่ยในกระทะแทบไม่มีน้ำมันผัดไก่ยังไม่ติดเลยไม่ต้องสงสัยว่าได้กันไปใช้และติดใจกันเยอะมากใช้ไฟอ่อนค่อนกลางผัดไก่จนใกล้สุกสำหรับน้ำซอสในฉันเตรียมเอาไว้ก่อนราดลงไปใส่อะไรสูนกันเท่าไหร่ฉันพิมพ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วผัดให้น้ำซอสซึมเข้าเนื้อไก่หาฝาหม้อมาปิดหับเอาไว้แล้วอย่าลืมปรับเป็นไฟอ่อนหับฝาแค่
กลับ นิด อยาก กระ คน
3-4 นาทีเปิดฝาออกมาแบบนี้กลิ่นหอมมากอ่อยต้นหอมซอยย่อยๆเป็นขั้นตอนสุดท้ายตักราดเส้นใหญ่ที่เตรียมเอาไว้ได้อีกหนึ่งเมนูง่ายๆทำจากเส้นใหญ่แล้วก็ไก่ค่ะทุกคนอย่าลืมเซฟเก็บเอาไว้เมนูนี้คุณหนูที่บ้านต้องถูกใจแน่ๆมีกระทะดีจากครัวหลงน่านไว้ใช้ติดครัวสักใบใช้ทำเมนูไหนก็สนุกสุขใจ happy